โรงเรียนบ้านหนองเรือขอนำเสนอผลงานที่มีนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ สื่อนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตสำหรับนักเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง จังหวัดสุรินทร์ ประเภท โรงเรียนต้นแบบ ชื่อผลงาน ร้อยรักร้อยดวงใจ ร้อยมาลัยสู่ความพอเพียง กลุ่มสาระการงานอาชีพเป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งมั่นและพัฒนาผู้เรียนให้ทำงานอย่างเป็นกระบวนการ และจัดการอย่างเป็นระบบ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะในการออกแบบ เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด คุ้มค่า เรียนรู้อย่างมีความสุข ดังนั้นจึงได้เกิดความคิดที่จะนำเอาวัสดุธรรมชาติมาร้อยมาลัย เป็นการเพิ่มมูลค่าและเป็นการสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยด้วยการร้อยมาลัย เพื่อให้นักเรียนตระหนักถึงความพอเพียง รู้จักนำสิ่งของรอบๆตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งได้จัดทำโครงงาน การประดิษฐ์ร้อยมาลัยดอกไม้สด การประดิษฐ์งานใบตอง การแกะสลักผักผลไม้ ประดิษฐ์มาลัยจากถุงนม และผลิตภัณฑ์จากวัสดุธรรมชาติ การแปรรูปผลผลิตจากแต่ละฐานเศรษฐกิจพอเพียงอีกทั้งยังสามารถนำไปจำหน่ายส่งเสริมรายได้ สามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกด้วย นวัตกรรมและแนวทางปฏิบัติที่นำมาดำเนินการนี้ ใช้กระบวนการดำเนินงาน วงจรบริหารที่มีคุณภาพ พี ดี ซี เอ คือ วงจรการบริหารงานคุณภาพ โดยการพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้วยภายใต้รูปแบบ เรือดีโมเดล อาร์ Reflection นักเรียนแกนนำสะท้อนผลการเรียนรู้ กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ เชิงสร้างสรรค์ ทั้งในโรงเรียนและศูนย์การเรียนรู้ เพื่อสะท้อนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ สิ่งที่คิด สิ่งที่เกิดขึ้น U Uniform การทำให้เป็นหน่วยเดียวกัน การรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียว กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีคุณธรรม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ การลงมือทำจากการปฏิบัติจริง A After Action Review ถอดรหัสสู่ความยั่งยืน ประเมินผล สรุปผล ถอดบทเรียนจากประสบการณ์ เผยแพร่ผลงานทางเอกสาร จัดนิทรรศการ และเว็บไซต์สื่อโซเชียลต่างๆ D Design การออกแบบ พัฒนากระบวนการจัดกิจกรรม พัฒนานวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้เป็นแบบอย่างและเผยแพร่ได้ โดยมีกระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ระดมความคิด วางแผน เตรียมความพร้อม ร่วมวางแผนระดมความคิดตามประเด็นในการผลิตผลิตภัณฑ์ การออกแบบผลิตภัณฑ์ ปัญหาการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการผลิต ขั้นที่สอง ติดอาวุธทางปัญญา ค้นคว้าหาข้อมูลที่จะฝึกทักษะการร้อยมาลัย ศึกษาข้อมูลด้านวัตถุดิบ ขั้นตอนการทำด้านบรรจุภัณฑ์ ด้านการขาย จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ขั้นที่สาม นำสู่การปฏิบัติจริง อิงความร่วมมือ โดยศึกษาตามตัวอย่าง การร้อยมาลัยแบบต่างๆ ขั้นที่สี่ เพิ่มฝีมือโดยการเป็นวิทยากร ฝึกปฏิบัติตามตัวอย่าง โดยฝึกตัวอย่างจนเกิดความชำนาญ สร้างแนวคิดใหม่ โดยสร้างแนวคิดใหม่เป็นของตนเอง และฝึกจนเกิดทักษะความชำนาญ ขั้นที่ห้า ผลสะท้อนย้อนสู่ชุมชนชัด นักเรียนสะท้อนผลการเรียนรู้ นำเสนอโครงงานอาชีพ ด้วยการจัดนิทรรศการ สาธิต เวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขั้นที่หก ถอดรหัสสู่ความยั่งยืน สรุปการปฏิบัติงานอาชีพ และถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากผลการปฏิบัติงาน ได้ค้นพบรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทักษะงานอาชีพ ที่มีการบูรณาการเชื่อมโยง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมความดี ป้องกันการทุจริต ความพอเพียงเป็นรากฐานชีวิต สำนึกคิดรู้ตนไม่หม่นสี ชีวิตสุขล้ำค่าทุกนาที อย่างพอมีพออยู่คู่ความดี